เป็นหยังคือหั่นบาง
มันจะขม
เอ้า มันสิบ่กินง่ายบ่
อ่ะ
มันสิแบบว่ากินง่ายๆเนาะ
กินยังไงนะ หั่นหน้ามันก็
หั่น กรอบ หวานมัน นะวันนี้กินข้าวกันครับข้าวเช้า อันนี้ ซอยจุ๊จะไปตลาด วัดยิงมาแล้วครับ นี่ก็มีซอยจุ๊มีแจ่ว แจ่วขม แจ่วเปรี้ยว แกงเขียวหวาน อันนี้ กุ้งนึ่งแต่เมื่อวาน ซีฟู้ดอันนี้ผักใบมะกอกครับ เอา มาซิมครับมาซิมกันเอา
อยู่ที่ไหน
เบิดอะไรยัง ที่เขา
กินข้าว
เอาซิมให้เป็นเมืองไหนเด้อ
ใบมะกรูด
แบรนด์มะกอกซิมใบมะกอกวะ เอา
ผักข้างเคียงไงคะ
อ๋อเอา จัดไป แซ่บๆ
เดี๋ยวท่านใหญ่ๆ
เอาตอนไหน คือบอเสียของไห้เอาตอนนี้กันแล้ว เฮ้ย อ้าว เป็นไง
ซอยจุเอง
แซ่บบ่ มันเป็นแบบว่าหวานบ่
หวาน
มันบ่
ป้าไปเก็บยอดอันนี้มันก็ใส่คืองามแท้
เอา มาเดี๋ยวพามาชิมครับผม
คือ
บ่ได้หลังบ้านน่ะไหม
หมูก็เกิดแบบ
หลังบ้านบ่หันว่าพ่อใหญ่อัน ท่านปลูกไว้
โอ้ยหอม
ไอ้เราไปอยู่ไม่คนไปเก็บ
เนื้อเสียครับ
มาย้ำเหิงล่ะ
เสียร้องไห้
เขาพามาบ่ายเหรอ
นะครับมาชิมครับผม ซอยจุครับ ผมอำลำ
ยายก็กินได้นะ
ตามด้วยผัก
ไหนวะ ลองดูดิเป็นยังไง
ลองดิ อร่อยแซ่บแซ่บหลาย
ไม่ได้กินนานแล้วด้วย ว่าได้ก็เกือบ5-6 ปีอ่ะ
มันก็คล้ายๆกล้วยนะ ซอยจุ ครับ จำก่อน
กินเหมือนบ่
จำ
ฮะ
บ่มึง บ่มึงหรอกเออ ดู เบิ่งเอาทีหลัง บ่ทัน แจ่บครับมา มีพอนี่ น้ำมันใส่ก่อน ใช่เลย งาบ ตั้งไปพัก นี่ครับ วิธีการกินของอีสานครับอย่าว่ากันเด้อ คนมักอะเพิ่นก็มักบ่มักอะ ผ่านก่อนครับอย่าว่ากัน มันเป็น คุณภาคคิดมาสินะ มันเรียนเทีย เขาครับมาเดี๋ยวเขาก็ปลากินแล้วกันครับ อันนี้แก้วสม
บัวมากก็ขออภัยในการกินดิบ อัน ว่ากินดิบกับมาจวดน้ำกันครับนี่แหละ
มาครับ
แต่ว่า ผู้ลงคลิปนี่ก็มักครับ
โอเค เอา ตามไปก่อน งา พัก ตามไปรุ่นใหม่ครับ เขาเศร้าครับเขาเศร้า
พอดีมาพอลูกไส้เจียวจุพอดี
เนี่ยครับจวด
จวดน้ำหลวกก่อนจะคำสองคำ อันเดียว หาที่ริวแล้วครับพี่น้อง
มาเร็วครับ
คุยกับไปในเจียวของผมนี่ละ
อันนี้เจียวผมครับ เจียวผม ดูว่า สุดยอด การวิธีการกินบ้านเขา อีสานในเมืองกรุงครับ อันนี้ก็เป็นเสือร้องไห้ เสือร้องไห้
หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบ้านนอกอยู่กรุงเราก็ต้องกินกันอย่างนี้แหละครับ หรือว่าอีสานเข้ากรุง
นะ ยอดครับ เบิ่งแก้วครับพี่น้อง แก้วจะเลือดจะ <coughs> ที่แห้งถ้วย <coughs> เสียบแห้ง เอาละครับน้องเปิ้ลครับ อ้าว อ่ำเสียบปะ นะครับน้องเปิ้ลครับจุเพื่อนครับ อันนี้ก็พ่อครับ
แซ่บกับว่าแซ่บแซ่บอยู่จ่าเลยที่ <laughs> ผู้ลูกก็จะว่าจะได้ผู้ลูก
นี่ครับนี่ครับเรากินไปได้แซ่บครับ กินข้าวเช้าครับพี่น้องมา เตรียมข้าวกับปลากินกันครับ
เดี๋ยวก่อนให้คุยคักๆก่อน
เออ ไปเดสมันบ่ หวานเนาะโอ้
เดี๋ยวตามบักดินใหม่ก่อนแน่
เรียนใหม่ครับ
พี่น้องจะค้ำ
โอ้ ยุบสามยุบสี่เรียนใหม่
กรอบดินใหม่กรอบ
ของมักแล้วครับ
เนื้อนิ่มๆหวานๆเจียวเพียวผมๆครับ
มาเลยครับเด้อพี่น้องอยู่ทั้งอยู่ไกลทั้งใกล้ ทั้งต่างประเทศและในประเทศผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าเบิ่งนี่คิดฮอดบ้านครับ นี่แหละครับเอาภาพมาฝากครับ
อีสานในเมืองกรุง
นี่แหละครับ คนมักอ่ะเพิ่นก็มักนะครับเนาะ
บ่ได้กินเสมอหรอกครับ
เดือนเทื่อ
อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งจังได้พอทีหนึ่ง
ครับผม
สำหรับผู้บ่กินดิบก็ขออภัย
ขอโทษอภัยขออภัยนะครับผม
สำหรับข้อเนื้อสดแจ่วขมนี่ก็จวดน้ำกันครับ
ข่าเคียงเลยแม่นบ่
จวดน้ำกัน อันนี้เสือนะครับเสือ
อันนี้เสือครับเสือ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ผักครับผัก
อันนี้ เทศบาลเอิ้นไอ้ยอดผักสังแขก
ว่าแม่นบ่
ครับ เรียกผักสังแขกภาษาไทย
หรือบัก ตุ้มแขกหรือสะเดา
ใบมะตูมแขก
หรือสะเดา
หอมหอมมัน
หรือสะเดาฮ่องกงเนาะ สะเดาแขกก็ว่า นี่แหละครับก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็ วิธีการอยู่การกินของ คนอีสานเฮามาเฮ็ดงานในกรุงเทพอะ อยู่จังซี่ล่ะครับ ก็กิน ตามมีตามเกิดแหน่มื้อยศมื้อมีเงินก็นี่แหละครับก็จังซี่แหละครับทำที่เห็น
ก็ ปิดคลิปนี้ไว้ก่อนคลิปหน้าผมสิพาจวดอะไรก็ค่อยตามส้มด้วยครับ
ครับ ติดตามชมด้วยครับผมรอคลิปหน้าครับ โอเคครับผม สวัสดีครับเด็กคนเจียวไหมนะครับพี่น้องเจียวเบิด งานพญากุจิ้มเรามาตรวจเจียวไว้ว่าหมดถ้วยหนึ่ง บาดนี้มาครับห้องต่อ เรามาตรวจต่อ อันนี้คือเป็นเนื้อเสียห่อไห้ครับ ส่วนหน้าเอือกมันสิเสียบสุดเลย นี่ ชูชิ ชูชิ
โอ้ กินนมขวดใหญ่ไหม
แซ่บมากครับ
เอายายก็กินเป็นเหรอ มึนเลยว่ะ ฮะ มึนเลย
แล้ว
ข้าวไม่กินนะผมกินนู่นเลย กินเนื้อเลยข้าว
นะครับ เอาเลยบัง
ข้าวยังไม่หุง เนี่ยข้าวกิน
ข้าวเลย สด
อืม
เป็นไง
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ลงยูทูบ โอเคครับ
ผมจะปิดเครื่องแล้ว
ครับ